สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำตาแม่อาบแก้มไส้อั่วลูกรักขโมยสร้อยพร้อมพระเลี่ยมทองมาแทะจนจำสภาพเดิมไม่ได้มาแสนรักมากๆคู่กับวีรกรรมสุดแสบหนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่สถานการณ์แต่ก็สร้างความปั่นป่วนใช่น้อยตั้งแต่กัดแทะเล็กๆน้อยๆลามไปจนถึงทำลายข้าวของในบ้านทำได้แค่นั่งกุมขมับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์สมาชิก TikTok รายหนึ่งได้โพสต์เล่าวีรกรรมสุดแสบของไส้อั่วลูกรักหลังเลือกเป้าหมายเป็นสร้อยทองพร้อมพระเลี่ยมทองเล่นซะเอากระจุยกระจายแม้แต่พระยังจำสภาพเดิมไม่ได้โดยระบุข้อความว่าล่าสุดโดนไล่ออกจากบ้านแล้วอีหมาเวงวางสร้อยพระไว้หัวเตียงเจือกมาคาบไปแทะไม่ไหวแล้วนะเว้ยพร้อมกับโพสต์สภาพสร้อยคอทองคำที่ถูกไส้อั่วกัดแทะจนขาดส่วนพระเลี่ยมทองก็โดนกัดจนกระจกแตกชิ้นส่วนอยู่ไหนยังไม่รู้ที่หนักสุดก็คือพระที่ห้อยอยู่ทุกวันมองดูยังนึกว่าหมากฝรั่งไม่เหลือเขาเดิมเลยหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยหลายคนถามว่าเก็บสร้อยพระยังไงเธอก็เข้ามาตอบว่าอยู่บนโต๊ะข้างหัวเตียงแล้วนางปีนขึ้นเตียงไปคาบมาตีสองได้ยินเสียงแจ๊บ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 ลงมาดูสั่งเลยแทะอะไรไม่แทะเลือกแทะสร้อยทองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ